สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้ episode ที่ 191 นะครับ เมื่อคืน Dollar Index แข็งมากเลย
โอ้โห ดอลลาร์เด็กแข็ง
พาทองคำพา silver ร่วงหมดเลยนะ
อืม ครับผมใช่ครับ
ตัวหุ้นอเมริกาก็
อืม
all time high นะครับ สัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยว
อ่าฮะ
เราดูหุ้นไทยกันก่อนนิดนึงนะครับ หุ้นไทย ซบเซาไหมคุณไหมเนาะ
โอ้โหซบเซาออกมาทางล่างๆครับผม
แย่แย่แย่
แย่เลยครับ อืม
มา KT ตลาดยังคงเป็นตลาดเปิดอยู่นะครับ
อ่า
เรามี BAM CPO นะครับ
ครับ
IRPC
อืม
Jazz KBank PSL TFG TU
ดี
STA เมื่อวันศุกร์เราขาย IVL ไปนะครับ ตัวนี้เป็นขายไม่ได้แดงแต่ขายแบบ
ครับผม อืม
Max Loss นะครับ
ครับผมลงมาเยอะนะอืม
ก็หยุด ลงมาเยอะใช่
เอ๊ะแม็กลอสของคุณตั้งนี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย
15 ครับ
แม็กลอสหมายความว่าไงเนี่ยคุณตั้ง
ก็ถ้ามันจากที่ราคาซื้อเราขาดทุนมาเกิน 15 แล้วออกคือครับ
อ่าฮะเราต้องออกอะนะอืม
ครับ ก็ออกไปตามเป็นจำกัดความเสียหายเนาะ
อืม ครับผมอืม อันนี้เป็นค่าที่ระบบเราตั้งเอาไว้นะครับผมอืม
ใช่ใช่ ก็
อืม อะ
เดี๋ยวนะ
ครับผม อ่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็มีรายการขายเป็น1รายการนะครับ ก็คือ IVL
ครับ
ขาดทุนไปนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ตอนนี้พอร์ตเรา หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ IVL ออกไปแล้ว
ครับ
ก็เหลือ9ตัวไม่มีตัวเข้านะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เมื่อวานนะไม่มีตัวเข้า
ครับผม อืม
ไม่มีเข้าก็อยู่แค่9 ตัว
แต่ตลาดยังเปิดอยู่นะคุณตั้ง
เปิดครับ เปิด
ครับ
เปิดแต่ไม่มีเข้าครับ
ครับผมอืม
หุ้นไทยแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าดู
ครับ
กราฟเซ็ตก็ โอ้ดู ผมดูหลายๆเจ้านะคุณใหม่
อืม
เขา บ่นหนักกันเหลือเกินนะ บ่นแบบหุ้นไทยนะ มันเซ็งอ่ะมันเซ็งมันนานแล้วอ่ะ
ครับผม
เซ็งมากเลยอ่ะ
โอ้โหไม่เป็นไหนแล้ว sideway down เลยเอาแล้วครับ
ครับ เนี่ย เนาะ
อืม มัน ไม่กระเตื้องจริงๆเลยนะ
นี่ภาพ weekly นะ weekly นะครับ
อืม
เทียบกับที่อื่นเขาก็ไม่เลวขนาดนี้นะ เนาะ
ใช่ครับผม คือเขาไม่ดีแต่ก็ไม่เลวอ่ะ
หุ้นจีนสัปดาห์ที่แล้วที่เราบอกว่าเป็น
ต้องว่างั้นครับ
support นี่ก็ยังคง ตอนเมื่อวานอ๋อเป็นจริงๆ week นี้ลงมานะหุ้นจีนนะ ลงมาแตะเส้นม่วงนะ
ลงมานะ
ใช่ใช่ตอนนั้นที่ สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ตรงนี้ไง ก็ถือว่าลงนะเป็นสัปดาห์ที่หุ้นจีนก็ลงมา
อ่า แอบ ลงมาอย่างนี้นี่ก็เสียวๆแล้วนะ
แต่ห่างเสงไม่ลงนะคุณใหม่ วีคที่แล้วห่างเสงไม่ลงนะครับ
อืม
รับอยู่นะเส้นนี้นะ
อ้าว
โอ้
ลองรอดูครับ
ครับ
ว่ามันแหลกหรือเปล่า
ตัวแรงต้องนี่เลยครับ NASDAQ นี่ NASDAQ all time high นะครับ
ว่าไงกันเนี่ยครับพวกนี้เอาทำไฮมาใหม่ด้วย
มันยังไง มันยังไงกัน <laughs> ทำไมเราไม่ไปกับเขาด้วยเลยวะ
อ่า
NASDAQ กับ S&P นะครับที่ all time high แต่ตัวดาวโจนส์ไม่
ดูดิ
high นะ
อ่าฮะ
S&P NASDAQ นะครับ โอ้โหมัน แต่ channel แล้วแต่ channel อีกแล้วนะโอ้โห จะลงยังไง
แตะแล้วแตะอีก ใดแล้วก็ใดอีกหลายรอบแล้วไหมครับเนี่ยอือหือ
บิตคอย
ผมไม่รู้จะไป ช็อตมันตอนไหนแล้วเนี่ย
ครับ บิตคอยยังอยู่ใน sideway นะครับขอดูภาพเป็น weekly
อืม
bullish นะครับจริงๆแล้วยังอยู่ในฟอร์ม bullish
อ่า บิตคอยทรงยังดีนะครับผม
ดีอยู่ดีอยู่ดี
ครับผม มีโอกาสครับ
เมื่อคืนทองคำ คืนวันศุกร์นะครับ
นี่
แรงทีเดียว ลงมา 3% กว่า
อือหือ แนวรับนี้สวยๆเลยครับ
นะ silver โอ้โห 6.8% silver
โอ้โห ยังชื่นชมว่า silver ขึ้นได้ดีเวลาลงมานี่
ครับ
ลงบันไดแบบร่วงมาเลยเนาะ
รีบขายเลยครับรีบขาย แต่ว่าโลหะก็ลงนะเนี่ย copper ก็ลงนะ
ครับผม
ก็คือ dollar
โอ้เวลาขาลงนี่
index มันขึ้นอย่างนี้ 0.81% นะ ก็พาทุกตัวนะก็ลงกันหมดนะครับ
อือหือ ครับ
นี่ มันหลุดเทรนเสร็จแล้วตีกลับขึ้นนี่ สัปดาห์หน้าต้องจับตาดูอย่างดีเลยนะคุณใหม่นะ
อืม
จะลงแล้ว fail อะใช่ไหม pattern ขาลง fail นี่
สัปดาห์หน้านี่ถ้าทะลุนี่ไปต่ออีกนะครับเนี่ย
ก็ต้องตีความผมตีความอย่างนี้ว่าถ้าขาลง fail นี่มันจะขึ้นแรงนะ ถูกไหมครับ
อืม
เพราะว่านี่คือหลุดเทรนตรงนี้มาแล้วเนี่ยอันนี้คือขาลงแล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
formation ขาลงแน่นอน นี่ถ้าขาลง fail มันก็คงขึ้นไกลครับ
โอ้โหอย่างนี้มันก็ดูยากนะคุณตั้งเนาะพอมันลงมาลักษณะอย่างนี้แล้วนึกว่าเป็นขาลง นั่นเป็นขาลง fail เพราะมีแท่งนี้มาแท่งเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยคุณตั้ง
ก็นานๆทีเทรดเดอร์อย่างเราก็ต้องโดนสักหน่อยสิ <laughs> แต่ว่าถ้ามัน อยู่บนขาขึ้นได้คราวนี้ก็คือมีพื้นที่ให้ขึ้นได้ไกล จากช่วง 104 105 นี่ก็ต้องไป106กว่าแล้วเนี่ย106
นั่นเลยสิครับไปยาวเลยนะ
107ใช่ไหมครับถ้าลง
อ่า
fail นะ แต่ถ้ากลับลงมาก็แปลอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ถ้าขึ้นไปบาทเราก็อ่อนนะครับเนี่ย
ใช่ครับบาทก็จะไปเรื่อยตอนนี้ก็37แล้วนะครับ36กว่า37
บาทอ่อนแล้วมาเจอกับทองลงทองเราก็จะอยู่เฉยๆนะทองก็จะไม่ขึ้นมาก ในบ้านเราฮะ
อืม
บาทตอนนี้368 36.8นะครับ
นั่นนะ ใช่ครับ โหเสียดายจริงเนี่ย
<laughs> รู้งี้กันนะ
เรื่องนี้ครับใช่ครับ
<laughs> มา งั้นสัปดาห์นี้พวกเรานี้เพื่อนๆที่สนใจตัวข่าวสารจาก
อ่ะ
KT นะครับอยู่ในตลาดนะตอนนี้มี9 ตัวจาก10ตัว
ครับ ครับผม
โอเคงั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ